ถึงสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้หลายๆคนก็มีความกังวลใจอยากจะหาสมุนไพรอะไรต่างๆที่เขาว่ามันจะเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับเราได้อย่างสมุนไพรไทยที่เรารู้จักกันดีนอกเหนือจากฟ้าทลายโจรช่วงนี้ฮิตมากก็คือกระชาย
นี
กระชาย
ก็เลยทำให้เกษตรกรเนี่ยเขาหันมาปลูกกระชายเหมือนกับสาวคนนี้ค่ะเธอบอกว่าโอ้โหตอนนี้ยอดขายเนี่ยปังมากเลยดิฉันไปเจอเรื่องนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไป
่
ส่องทั่วไทยไปกับใบตอง ไปดูเรื่องนี้กันพา
โอ้โฮ
โอ้เยอะเลย
ไปส่องกันที่บ้านเลขที่ 44/3 หมู่ 11 ตำบลบ้านอยู่ที่ตำบลวังดานนะคะบ้านหนองคร้ออำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี คุณดูบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณโสภามีแสงเธอเป็นสาวโรงงานวัย 40 ปีนะคะและเธอเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ช่วงปีที่ผ่านมาโอ้โหนะสาวโรงงานก็ไม่ค่อยมีงานแหละก็อยากจะหารายได้เสริมมาใช้จ่ายเพิ่มเติมในช่วงวิกฤตแบบนี้เธอก็เลยตัดสินใจปลูกกระชายแดงใส่ถุงขาย
อืม
ในช่วงปีก่อนเนี่ยค่ะเธอบอกว่าขายอยู่ที่กิโลกรัมละ40 บาท พอมาปีนี้ต้องบอกว่ากระชายเนี่ยราคาดีขึ้นมาก
เป็นไงคะ
เนาะ
เลยตอนนี้กระชายเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ
ค่ะ
ก็เอามาปลูกได้หนึ่งกระถาง
80 บาท
เท่าตัว
โอ้โฮ
ที่แล้ว
ขึ้นมาเท่าตัว
เลย
แล้วก็ลืมไปแล้วค่ะ
หนึ่งอ่ะคุณ
ค่ะ
เธอก็เลยตัดสินใจ
ลืมไปเลยปลูกในกระถางปล่อย
ขยายพื้นที่ที่ปลูกแต่เดิมเนี่ยจากแต่ก่อนเนี่ยปลูกไว้ข้างบ้าน1งานใช่ไหมขยายมาปลูกในพื้นที่1 ไร่เลยค่ะ
ทีนี้ไปไปมามานะคะ เชื่อไหม กระชายเนี่ยมันกระจายอยู่เต็มสวนป้ากิ๊กเลย มันไป
เออ
เพราะว่ารายได้ดีจริงๆยอดเยอะจริงๆพี่โสภาก็บอกว่าการปลูกกระชายเนี่ยเอาจริงๆนะมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย
ยังไงสงสั ยตอนที่กระชายเขายุบตัวเนาะ จะประมาณเดือนธันวา ใบเขาก็จะยุบลงไปหมดเลยค่ะจะไม่เหลือเลยนะคะ
แถมยังแอบกระซิบบอกวิธีมาด้วยเผื่อใครจะเอาไปปลูกนะ
กระถางนี้ก็จะว่างเปล่าคือเหมือน
ครับ
บอกงี้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็คือให้นำเง่ากระชายเนี่ยค่ะมาใส่ถุงพลาสติกเนาะก็จะเป็นถุงพลาสติกขนาด 4x6 นิ้วกับ 8x16 นิ้วมี 2ไซส์
สงสัยป้ากิ๊กเอาไปเทไปปลูกผัก แต่ว่าทำไมมันหลายจุดมันขึ้นเต็มสวนป้ากิ๊กเลยค่ะ
แล้วข้างในถุงเนี่ยผสมดินแกลบเอาไว้นะคะ
เนี่ยอันนี้ก็ไปขุดมาอันนี้ขุดมาจากแถว
อืม
จากนั้นก็คือจะใช้เง่ากระชาย 3 เง่า
แปลงผักตรงนั้น เหยียบไปเหยียบมาคือกะให้เขาตายนั่นแหละ
วางไว้ในที่ร่มเนี่ย แล้วก็ใส่ลงไปในถุงกันนะ
ก็ไม่คิดว่าจะเอามาทำอะไรละ
ครับ
วางไว้ในที่ร่มแล้วรดน้ำแบบวันเว้นวัน
ทีนี้ก็มาขุดดูก็เป็นกระชาย
เออ
แบบนั้นอ่ะเป็นเวลา 1เดือนค่ะคุณ
หมดเลยเห็นไหมคะ
เออ
พอ1เดือนผ่านไปกระชายจะเริ่มแทงหน่อออกมา
หน่อเล็กๆใหญ่ๆนี่เก็บไปกินได้นะคะ
นี่ๆๆแบบนี้
เอาออกมากินได้
มันจะเริ่มมีหน่อแทงหน่อออกมาแล้วก็พออายุ6เดือน
ไปล้างให้
ค่ะ
ครับ
นำไปขายได้เลยค่ะคุณ
โอ
6เดือน้
บางคนบอกว่ากระชายเนี่ยปลูกยากปลูกเป็น
เออ
อันดับแรกนะคะดิน
ปีเลยกว่าจะขึ้น
เออ
อันนี้ใช้เวลาเพียงแค่ 6เดือนเท่านั้นก็สามารถเอาไปขายได้แล้ว
ปรุงดินปลูกก็คงจะทั่วๆไปแต่ว่าถ้าอยากให้ร่วน
โอ้
คุณพี่โสภาก็ยังบอกด้วยว่าเอาจริงๆช่วงนี้คนสั่งกระชายเยอะสั่ง
ซุยนะคะ เติมขุยมะพร้าวลงไปกระชายนะไม่ต้องใส่ปุ๋ยคอกเยอะนะ
เหรอ
มาต่อเนื่องออเดอร์เยอะมากเธอเลยคาดว่าปีหน้า
ปีหนึ่งครั้งสองครั้งก็พอค่ะ
จะขยายพื้นที่ปลูก
เออ
ค่ะ
จาก 1 งานมาเป็น 1ไร่แล้วใช่ไหม
ก็จะมานี่เก็บไปกินได้นะคะ
โอ้โฮ
จาก1ไร่เดี๋ยวจะเพิ่มไปเป็น 4ไร่
เอาออกไปกินได้
โอ้โ
ดีจัง
เพื่อให้
ฮ
ล้าง
เพียงพอต่อความต้องการค่ะคุณ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าโอ้โหก็ปลูก6เดือนอ่ะเนาะก็จะต้องหมุนเวียนกันไปไงวาง
ค่ะ จริง
อันดับแรกนะคะดิน
แผนการปลูกกันต่อไปนะคะ
ปรุงดิน
ค่ะ
ส่วนรายได้จากการ
ปลูกก็คงจะทั่วๆ
เออ
ขาย
ไปแต่ว่าถ้าอยากให้
เป็น
กระชาย
ร่วนซุยนะคะ
ไงๆ
เฉลี่ยเนี่ยเดือนหนึ่งนะคุณ
เติมขุยมะพร้าว
ครับ
เท่าไร
ลงไปให้ดินไว้
อยู่ที่ประมาณ 9,000 บาท
เฮ้ย
อื
ก็จะได้
ม
ดีนะ
มีรากของกระชาย
รายได้ดีนะก็ทำให้เขาเนี่ยมีรายได้พอที่จะอยู่ได้ใช้จ่ายกันได้ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ด้วย
สับจะทำให้หัวกระชายปลูกได้
ส่วนใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อกระชายใส่ถุงจากพี่โสภา
ครับ
เรามีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไปได้เลยนะคะ 0892134087 ก็ติดต่อกันไปสอบถามข้อมูลกันไปหรือใครที่ดูแล้วได้ไอเดีย
เออ
อยู่บ้านช่วงนี้ลองไหมศึกษาเรื่องของการปลูกกระชายหรือ
เฮ้ย
ค่ะ
ปลูกอย่างอื่นก็ได้
น้องใบตอง
หารายได้เสริมในช่วงสถานการณ์แบบนี้
ถามว่ากระชายกินแล้วดีมันเสริมภูมิคุ้มกันแล้วเรากินไงกินมันทั้งเง่าอย่างนี้เลยเหรอ
บางคนก็เอาไปทำอาหารคุณจะกินเป็นเง่าไหมคะคุณ
อา
มันจะกรอบดีใช่ไหม
มันก็จะซ่าๆนิดนึงคือบาง
<laughs>
คุณก็ลองดูสิ
คนบอกว่ามันทานยากใช่ไหม
เออ
คือง่ายๆเลยนะ
ยังไง
วิธีช่วงนี้ที่เขาทานกันเยอะก็คือเป็นน้ำกระชายผสมน้ำผึ้งมะนาว
เฮ้ยผมชอบ
นี่
คุณชนะทานแล้วใช่ไหมดื่ม
ผมทานเมื่อเช้า
ใช่ไหมสดชื่นไหม
สดชื่นดี
คือจริงๆมันก็จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายนี่แหละค่ะปลูกขายก็ปังหรือคุณปลูกแล้วเอามาทำเป็นน้ำกระชายแบบนี้
เฮ้ย
เนาะ
ก็ได้ขายถึง2ต่อเลยนะคุณ
ใช่ไหม
เออ
เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆแล้วกันเนาะที่ไปส่องมาเจอแล้วก็เอามาฝากคุณผู้ชมว่าอาจจะทำไปเป็นรายได้เสริมอาชีพเสริมอะไรต่างๆก็ได้
เมื่อเช้ากินแล้วแล้วผมบอกเลยนะว่าเดี๋ยวนี้เขา
ค่ะ
ทำมาเป็นแบบเป็นแก้วแบบแก้วช็อตเลย
เป็นช็อตเล็กๆเป็น
อ๋
เออจริงๆ
ขวดเล็กๆ
อ
เป็นน้ำกระชายผสมน้ำผึ้งมะนาวดื่มเข้าไป
เป็นไงคะ
สดชื่น
อร่อย
เอ้
คุณชอบใช่ไหมคะ
ย
ชอบครับ
ชอบกระชายหรือชอบน้ำผึ้งนะ
ชอบ ชอบทั้งสองอย่างเลย
อ๋อ
<chuckles> อ๋อดีมันก็ดีทั้งคู่
ดีหมดอะไรที่ว่าเกี่ยวกับผึ้งดีหมด
ค่ะ อ
ค่ะลองบือกไม่ดีสิคะ
ม ค่ะ
ใช่
<laughs> เออดีเอาเรื่องราวดีๆที่น้องใบตองส่องแล้วมาบอก
ค่ะ
ครับ
กันนะคะ